รำกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยดาแม่รำรำหรือรำแม่รำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ๋ย
เอ๋ยเก่าเอ๋ย
น้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ๋ย
รำกันเถิดเอ่ยเอ่ยเอ่ยรำ
ช้าช้า
รำรำช้า พอรังมหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่
เอ๋ยกันเอ๋ย
ย มหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ
ร่อ่นกันเถิดนางเอ๋ย
ย
เอ๋ยลาแม่ร่อนร่อนหรือร่อน
จ้าจ้า
แม่ร่อนชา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 
จ้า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 
ร่อนหรือร่อนแม่ร่อน
เฮ้ย
ร่อนหรือร่อน
น้องแพรอยู่ไหนวะ
แม่ร่อน ชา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 
จ้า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 
ร่อนหรือร่อน แม่ร่อน แม่ร่อน
จ้าจ้า
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่โจย
เฮ้ยข้างหลังเตรียมยาดมกับยาเบาหวานไว้ด้วยนะ
ไม่เป็นเบาหวานทำไม
รอนไม่เกรงใจอายุเลย
ทำไม
ลาแม่ร่อนร่อนหรือร่อนแม่ร่อนชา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 
ชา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 
ร่อนหรือร่อนแม่ร่อนร่อนหรือร่อนแม่ร่อน
ไม่น่าอ่อนที่
ชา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 
ชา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 
ร่อนหรือร่อนแม่ร่อน รูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อน รูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนอ่อนเอ็นแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋ย
เอ๋ยรำเอ๋ย
อ่อนเอ็นแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋ย
รำกันเถิดเอ๋ย เอ๋ย เอ๋ยรำร้อนร้อนร้อน ชาร้อนสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมบนเอ๋ย
บนเอ๋ย
สีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลม มนเอ่ย
เฮ้ย มีใครรู้จักไอ้หน้าหมอนนี่บ้างวะ
ใครอ่ะไอ้ว่าน รู้จักป่ะ
ดูสิเฮ้ย
หน้ามันไม่คุ้นเลย
เฮ้ยมันมายุ่งกับ
ดูจากลักษณะ ไอ้ผู้ชายสองคนนี้น่าจะไม่ใช่คนเจ้าเจ็ดในเจ้าเจ็ดนอกแน่พี่
คนต่างถิ่นเหรอวะ
ยืนน่าจะใช่
เฮ้ย หาเรื่องแล้วหาเรื่องไม่ได้ตายดี
ไอ้นี่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมเนี่ยบ้าน โอ้โห
แย่งคู่กูอะ
เอาใครเข้ามาเลยหมู่บ้าน
ยาดมไม่ได้เตรียม
เอาไงอ่ะเนี่ยมันมาจีบแฟนพี่
เดี๋ยวก่อน
นี่มันชิดใกล้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอของดีแน่
โอ้โห
โอ้โห
ไอเวียดลูกกำนันไปยืนมองอยู่แล้วครับพี่น้อง